Praise the Lord. For Jesus Christ came into the world to save sinners. The Apostle Paul said, of who I am chief. ขอบคุณพระเจ้า Hallelujah. สุขสันต์วันคริสต์มาส พระเยซูเสด็จมาในโลกนี้ เพื่อช่วยให้เราพ้นจากความบาป ค่าจ้างของความบาปคือความตาย แต่ของประทานของพระเจ้า คือชีวิตนิรันดร์ คนไทยไม่ค่อยรู้ถึงคริสต์มาสนะครับ และความหมายของคริสต์มาส พระวจนะของพระเจ้าตรัสไว้ว่า พระเยซูคริสต์เสด็จมาเพื่อจะได้ทรงช่วยคนบาปให้รอด พระเยซูมาเพื่อจะช่วยคนบาปให้รอด
สวัสดีครับ
เราทุกคนทำบาป และมาไม่ถึงสง่าราศีของพระเจ้านี่หาวแต่ของประทานของพระเจ้า คือชีวิตนิรันดร์เพราะความรักของพระเจ้า เราจะไม่ต้องตกนรก เพราะพระเยซูเสด็จมา
ได้บนไม้กางเขนสวัสดีครับ สุขสันต์คริสต์มาสนะครับ
พระองค์เสด็จมาได้บนไม้กางเขนสำหรับความบาปและฟื้นจากความตาย
สวัสดีครับ เดี๋ยวกลับมาซื้อถ้ามีเหลือ เดี๋ยวไปพร
พระเยซูมาในโลกนี้เพื่อ
เราฮัลโหล
ที่เป็นคนบาปจะไม่ต้องตายในความบาปแต่เพื่อท่านจะขึ้นสวรรค์ได้ สวรรค์มีจริง นรกมีจริง
สวัสดีครับ
พระเยซูทรงสัญญาว่า ทุกคนที่มี
ชีวิต Merry Christmas
และเชื่อในเราจะไม่ตายเลย พระองค์เป็นเหตุที่เราได้ไปสวรรค์ พระเยซูเข้ามาในโลกนี้ เพื่อช่วยคนบาปให้รอดได้ เราทุกคนทำบาป และมาไม่ถึง สง่าราศีของพระเจ้า แต่ของประทานของพระเจ้า คือชีวิตนิรันดร์
นี่เป็นข่าวดี ที่ออกไปทั่วโลกพระเยซูนะครับ อันนี้สำหรับผู้ชายนะครับ นี่อันนี้สำหรับผู้หญิง
เพราะความรักของพระเจ้า ท่าน จะได้ไปสวรรค์ เพราะพระเจ้าทรงรักโลก จนได้ทรงประทาน
Merry Christmas.
พระบุตรองค์เดียว ที่บังเกิดมาจากพระองค์
ครับ
สุขสันต์คริสต์มาส
เพื่อ คุณและผม
You're welcome.
จะไม่ต้องตายในความบาปฮัลโหล
เพื่อ ท่านจะไม่ต้องตายในความบาป แต่เพื่อท่าน จะขึ้นสวรรค์ได้
ขอบคุณค่ะ Thank you very much.
นี่เป็นข่าวดี
ที่ออกไปทั่วโลก คริสต์มาส พระเยซู
เป็นข่าวดีนะครับ ที่มนุษย์
ไม่ต้องตาย
และตกนรก เพราะพระเยซู ท่านจะไปสวรรค์ พระเยซูเสด็จมา เพื่อ ท่าน จะไม่ต้องตกนรก แต่เพื่อท่านจะขึ้นสวรรค์ได้ ขณะที่เราเป็นคนบาป พระเจ้า ทรงพระเยซูคริสต์เสด็จมา ได้บนไม้กางเขนสำหรับความบาป และฟื้นจากความตาย
ฮัลโหล
เพื่อ ท่านจะไม่ต้องตกนรก แต่เพื่อท่านจะขึ้นสวรรค์ได้ พระเยซู ได้บนไม้กางเขนสำหรับความบาป และฟื้นจากความตาย เพื่อท่าน จะได้รอดพ้นจากความบาปและความตาย
ค่าจ้างของความบาป Merry Christmas.
คือความตาย แต่ของประทานของพระเจ้า คือชีวิตนิรันดร์ พระเยซูเสด็จมาในโลกนี้ เพื่อทำให้คนบาปรอดได้ พระเยซูเข้ามาในโลกนี้ เพื่อ
ทำให้
คนบาปรอดพ้นได้ รอดพ้นจากความบาปและความตาย พระเยซูเท่านั้น
ล้างบาปได้ครับ
โดยพระเยซูคริสต์ ท่านจะขึ้นสวรรค์ได้
จะเอาเรื่องคริสต์มาสหรือพญานาค อะไรก็ได้ เอาเลือกคริสต์มาสหรือพญานาค โอเค
<laughs> ทุกคนชอบ ไปเบลพญานาค เป็นข่าวดีนะครับ
ที่ออกไปทั่วโลก
ทำไมมนุษย์เฉลิมฉลองคริสต์มาสระลึกถึง วันที่พระเจ้า ทรงพระเยซูคริสต์เสด็จมา พระองค์ ได้บนไม้กางเขน สำหรับความบาป และฟื้นจากความตาย เพื่อท่าน จะได้ไปสวรรค์เป็นข่าวดีนะครับ ที่ออกไปทั่วโลก มนุษย์เราทุกคนทำบาป และมาไม่ถึง สง่าราศีของพระเจ้า แต่ของประทานของพระเจ้า คือชีวิตนิรันดร์ พระเยซูผู้เดียว เป็นผู้ประทาน ชีวิตนิรันดร์ ให้ท่าน พระเยซูเข้ามาในโลกนี้เพื่อ ให้ช่วยให้คนบาป ได้รอด พ้นจากความบาปและความตาย คริสต์มาส เรื่องคริสต์มาสนะครับทำไมพระเยซูเสด็จมา เพื่อมนุษย์ ทุกท่าน
จะเอาเรื่องพญานาคหรือเรื่องคริสต์มาส คริสต์มาสครับ โอเคได้ครับเจริญพร
เพื่อท่าน จะได้รอด
Hello, where you come from?
France.
France, huh?
And you?
From Australia.
และฟื้นจากความตาย เพื่อคุณและผม จะไม่ต้องตายในความบาป ได้เพื่อท่าน
จะขึ้นสวรรค์ได้ Merry Christmas.
เพราะความรักของพระเจ้า พระเยซูคริสต์ได้เสด็จมา ได้บนไม้กางเขนสำหรับความบาป และฟื้นจากความตาย
สวัสดีครับ สุขสันต์คริสต์มาส
พระเยซูเข้ามาในโลกนี้ เพื่อช่วยให้ คนบาปรอดได้
ฮัลโหล ฟรีครับ นี่ ครับ
เพราะความรักของพระเจ้า เราได้ไปสวรรค์ พระเยซูเสด็จมาจากสวรรค์ ได้บนไม้กางเขนสำหรับความบาป และฟื้น
จากความตาย ครับ
เพื่อคุณและผม จะไม่ต้องตายในความบาป เดเพื่อท่าน จะขึ้นสวรรค์ได้รถไทยไม่เห็นนี่เนี่ย
ฮัลโหล Merry Christmas. Hi. God bless you.
เจ้าอวยพร นี่เป็นข่าว
สำคัญที่สุดในโลกนะครับ ฮัลโหล Merry Christmas.
สำคัญที่สุดในโลก คือมนุษย์ ไม่ต้องตายและตกนรก เพราะพระเยซูเสด็จ
มา
ได้บนไม้กางเขนสำหรับความบาป
และฟื้นจากความตายฮัลโหล Merry Christmas.
นี่เป็นข่าวดีที่ออกไปทั่วโลก เป็นข่าวดีนะครับ สำหรับผู้ที่เชื่อ
ครับ
ในพระ ที่พระเจ้าทรงใช้มา ท่านจะรอดได้ ท่านจะไม่ตกนรก ท่านจะขึ้นสวรรค์ได้
ได้ครับได้ อาจารย์แคมให้ เล่มนี้แรงนะ
แต่มันสำคัญ พระเจ้าอวยพร เพราะความรักของพระเจ้า ท่าน จะได้ไปสวรรค์ สมัยโบราณ พระองค์เสด็จมาเพื่อท่าน เพื่อท่าน จะได้ไปสวรรค์เป็นเส้นทางไปสวรรค์ ที่พระเจ้าให้มนุษย์ เพราะความรักของพระเจ้า
มีอีกไหมมีไหมใช่ไหม โอเคขอบพระเจ้า
พระเยซูมาเพื่อจะได้ส่งช่วยคนบาปให้รอด พระเยซูมาเพื่อ ช่วยเรา ให้รอดบาป
นะครับ ต้องอ่านนะครับ อาจารย์
โลนึงมัน130ใช่ไหมกว่าไป2 ขีดแล้วเป็น20 บาท
พระเยซูมาเพื่อ
ช่วยเรารอดบาป ลองดู
พระเยซูเสด็จมา ได้บนไม้กางเขนสำหรับความบาป
โปเกตนะโปเกตเอาสวัสดีครับ ครับเป็นคริสเตียน อ่านไม่ออกลูกสาวอ่านออกไหม
เอาเป็นคริสเตียน
เอาเป็นคริสเตียนแล้วใช่ไหมไม่เป็นไรเอาไปญาติให้ญาติที่ยังไม่รู้จักพระเยซูนะ โอเคนะ โอเค
นี่เป็นข่าวดีสวัสดีครับ ที่อก
ไปทัวร์เหรอฮัลโหล how are you <laughs> มีลูกสองคนแล้วใช่ไหม อ๋อขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณ
นี่เป็นข่าวดีนะครับ คือเราไม่ต้องตกนรก เราก็ไปสวรรค์ได้ เพราะพระเยซู เสด็จมา ตายบนไม้กางเขนสำหรับความบาป
และฟื้นจากความตาย ครับ สุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับอันนี้เรื่องคริสต์มาสนะครับ
ครับ ขอบคุณพระเจ้า สำหรับความรักของพระเจ้า ที่พระเจ้าทรงเสด็จมา สิ้นพระชนม์ บนไม้กางเขน
นี่
อันนี้ไม่กันไหน เพื่อ ท่านจะไปสวรรค์
ฮัลโหล
เป็นข่าวดี ที่ออกไปทั่วโลก พระเยซูเข้ามาในโลกนี้ เพื่อ ช่วยให้คนบาปรอดได้ เราจะได้ไปสวรรค์
ฮัลโหล Merry Christmas ฟรีครับผม นี่เลยครับ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
นี่จ้ะสวัสดีค่ะทางนี้ดีค่ะ
พระองค์เสด็จมา เพื่อจะได้ทรงช่วยคนบาปรอดได้
ทุกคนนะครับ พระเยซูรักท่าน มีที่ไหนสวรรค์ให้ท่าน จะมาเอาอีก เรื่องหนึ่ง
ฮะ ขายผังนี่ไง
ฮัลโหล
กินอย่างเดียวไม่ช่วยขายอ่ะไม่ช่วยขายนะอู้งานอ่ะ
ครับ
โอเค
สุขสันต์คริสต์มาส พระเจ้าอวยพรท่าน พระองค์เสด็จมา ได้บนไม้กางเขนสำหรับความบาป ของเราและฟื้นจากความตาย
ฮัลโหลคริสต์มาส
ลองดูนะครับได้ฟรีครับผม เรื่องราวของพระเจ้า ทำไม
เราเฉลิมฉลองคริสต์มาสทั่วโลกฟรีครับไม่ขาย
เพราะ มีพระผู้ช่วยให้รอด พระองค์ รอดพ้นจากความบาปและความตาย พระองค์เสด็จมาเพื่อท่าน เพื่อท่านจะได้มีที่ในสวรรค์ เพื่อท่านจะไม่ตกนรก เพื่อท่าน จะรอดได้ ทุกคนทำบาป และมาไม่ถึง สง่าราศีของพระเจ้า
โล
เด็กของพระท่านของพระเจ้า คือชีวิตนิรันดร์
โล สุขสันต์คริสต์มาสนะครับ
นี่เป็นเส้นทางไปสวรรค์ ที่พระเจ้าให้มนุษย์ มีทางเดียวไปสวรรค์ พระเยซูตรัสว่า เราเป็นทางนั้น เป็นความจริง
และเป็นชีวิต ไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้ ยกเว้นมาทางเรา ครับ
นี่เป็นทางไปสวรรค์ที่พระเจ้าให้มนุษย์ พระเยซูเข้ามาในโลกนี้ เพื่อช่วยคนบาปรอดได้ เพื่อช่วย เราที่เป็นคนบาป รอดพ้นจากความบาปและความตาย ค่าจ้างของความบาปคือความตาย แต่ของประทานของพระเจ้า คือชีวิตนิรันดร์
Merry Christmas.
เพราะพระเยซูเสด็จมาในโลกนี้ ท่านจะไม่ตกนรก
เอาเรื่องพญานาคไหมวันนี้เรื่องนี้แรงมาก
คัมภีร์หินชะโงกอ่ะ
ฮะอะไรนะ
หินชะโงกผมมาอ่านคัมภีร์แล้ว
อ่านแล้วเหรอ ดี
ดีมาก
อ่านถึงพญานาคไหม
อ่านทุกอย่าง
เอาขอบคุณพระเจ้า
ไปโบสถ์นี่เหรอ อ๋อขอบคุณพระเจ้า
หินชะโงก
อ๋อหินชะโงกเหรอ
ครับผม
อ๋อโอเคโทษทีอาจารย์เลื่อมขอบคุณพระเจ้า แล้วเชื่อไหม
เชื่อครับเชื่อ
ฮาเลลูยา <laughs> ดีใจที่ได้ยินนะ
เชื่อ ก็เนี่ยเขาอ่านเนี่ยอายุเขาเป็นพันปีเนี่ย
พระเจ้าอวยพรนะครับพระเจ้าอวยพร
ฮาเลลูยา
Hello Merry Christmas พระเยซูรักท่านมีที่
ในสวรรค์ให้ท่าน พระเยซูเสด็จมา เพราะเราเป็นคนบาป
เอาเรื่องพญานาคไหมประวัติพญานาค
แรงเนี้ย พญานาคเป็นพยามาร เป็นตัวโลกลวงมนุษย์ทั่วโลก นี่เป็นทางไปสวรรค์ ที่พระเจ้าให้มนุษย์ ใครต้องการขึ้นสวรรค์ก็ต้องรู้จักเจ้าของสวรรค์ พระเยซูตรัสว่าเราเป็นทางนั้น เป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้ ยกเว้นมาทางเรา ลองดูนะครับเรื่องพญานาคไหม พญานาคเป็นพญามารลองดูไหมฮะ น่าจะรู้จัก
อยากไปสวรรค์นะ
ใครอยากไป
อ้วนใส่น้ำอ่ะ
มันต้องมีพระเยซู ไปสวรรค์มันต้องรู้จักพระเยซูนะครับ พระเยซูมาเพื่อ ให้ท่านรอดพ้น จากความบาปและความตาย
ถ้าเขาไม่รับเลยก็ไปนี่เลย
เงินได้ไปแล้วเอาไปไม่ได้ แต่สิ่งที่พระเยซูให้คือชีวิตนิรันดร์ นี่แจกเคยแจกแล้ว เคยแจกแล้วเยอะๆแล้วคุณน่ะ ไปนครสวรรค์นะ รักไทย
ให้เขา
เรื่องงานคริสต์มาสนะครับ ไปได้ ถ้ารู้จักเจ้าของพระเยซู เป็นเจ้าของสวรรค์ มีทางเดียวไปสวรรค์ พระเยซูเป็นประตูสวรรค์ ใครมาก่อน เป็นโจรเป็นขโมย แต่พระเยซูมาเพื่อ ท่านจะได้มีชีวิต และมีชีวิตครบบริบูรณ์
นี่เป็นเรื่องประวัติของพญานาค นี่พญานาคหลอกคนไทย เป็นพญามาร ลองดู
ท่านไปสวรรค์นะครับ ที่นี่ข่าวที่ออกไปทั่วโลกนะครับพระเยซูมาเพื่อ ให้เรา รอดพ้นจากความบาปและความตาย
อันนี้พญานาคใช่ไหม ใช่ป่ะโอ้นี่อันนี้ทุกคนต้องอ่านประวัติพญานาคแน่ๆนะโอเคขอบพระเจ้า
โอเคขอบพระเจ้า พระเยซูมาเพื่อ ท่านจะได้ รอดพ้นจากความบาปและความตาย พระเยซูเข้ามาในโลกนี้ เพื่อ ท่าน จะได้ไปสวรรค์ เพื่อท่าน จะได้รอดพ้นจากความบาปและความตายจะได้รอดพ้นจากกิจการของพยามารซาตาน มีทางหนึ่ง ซึ่งคนเราดูเหมือนถูก แต่มันสิ้นสุดลง
<laughs>
ที่ทางของความตาย แต่ของประทานของพระเจ้า คือชีวิตนิรันดร์ จงเชื่อ ในพระเยซูคริสต์ ท่านจะรอดได้ และทางครอบครัวด้วย ได้ไปแล้วไปที่ไหน เราก็มีคำตอบ ในพระคำของพระเจ้า
เล่มไม้นะครับ พญานาค
เรื่องพญานาคนะครับเล่มนี้แรงนะครับบอกไว้ก่อน พระเยซูมาเพื่อ จะได้ทรงช่วยคนบาปให้รอด นี่เป็นข่าวดีที่ออกไปทั่วโลกนะครับ
เดี๋ยวพูดมาแต่เช้าเพื่อ
อย่าพลา ดที่จะรู้เส้นทางนี้นะครับ
เกี่ยวกับคริสต์มาสได้ไหม
ที่พระเจ้าให้นะครับ เจ้าอวยพรครับ ฮาเลลูยา ค่าจ้างของความบาปคือความตาย
Au revoir.
แต่ของประทานของพระเจ้า คือชีวิตนิรันดร์ สวัสดีครับ เอา เป็นยังไงบ้าง
อุ่นใจดีครับ อุ่นใจอุ่นใจดี
วันนี้ วันจันทร์เมื่อวานเข้าโบสถ์ป่ะ
ไม่ได้ไป
ทำไมอ่ะ
ตื่นสายเลย
ฮะ
ตื่นสายเลย ตื่นเช้าอ่ะ
เหรอ
ครับ
โอเค ประกาศจบแล้ว
ครับ
นะห้ามซื้อเหล้านะ
ไม่กินครับ
อันนี้จะซื้อกับข้าวใช่ไหม
ครับผม
โอเค
ทำอะไรครับ
ประกาศ
พระนามพระเยซู
ครับผม
โอเค
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เดี๋ยวเดือนหน้าจะขับผีนะ เดือนหน้าขับผี
ครับ
ขับผี
ขับผี
จะขับผี ถ้าซื้อเหล้าถ้าพ่อบอกว่าเมาเหล้านะไม่ให้นะ เมื่อวานเห็นพ่อที่ตลาดที่ไหนนะ มอสมบูรณ์เหรอ เห็นที่ไหนนะเราไปที่ไหนมาเนี่ยที่เห็นพ่อเขา ที่ขายส้มฮะ
มอสมบูรณ์ใช่ไหมตอนไหน
พ่อ
ของไหนของ
เหรอ เห็นพ่อคนขายของ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย